สวัสดีจ้าเพื่อนๆ พินจะพาเพื่อนๆมากราบหลวงพ่อโตวัดหลักสี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็แวะทำบุญกันเรื่อยไปเลยนะคะ อ่าจะพาเพื่อนๆมาเนาะงานปีท่านก็อีกไม่นานละ ค่ะนะคะ วันนี้มีตลาดนัดด้วย อ่าหลวงพ่อโตวัดหลักสี่นะคะ เราสายบุญค่ะ ออนไลน์สายบุญ ก็พาเพื่อนๆเที่ยวกันเนาะ อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ มากราบหลวงพ่อโตกันค่ะ มากราบหลวงพ่อโตกัน อ่า จะเห็นด้านนู้นสวยงามมากๆค่ะทุกคน สวยงามมากๆเลย ก็ลองมาดูว่านะ ในนี้มีอะไรบ้างนะคะอ่าเดี๋ยวพิมพ์กลับกล้องให้เพื่อนๆดูนะคะ เรามีพระนอนค่ะ เรามีพระนอนนะคะ อ่าเรามีพระนอน เห็นไหมเอ่ย สวยงามมากๆเลยนะคะ น่ามากราบไหว้ที่นี่นะคะ แล้วก็มีด้านนู้น นะ แล้วก็มีหลวงพ่อโต มีกับกล้อง อ่าหลวงพ่อโตอยู่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้ท่านที่วิหารท่านนะคะ อ่าตอนนี้ก็สแกนให้ดู ทุกคนสแกนให้ดู อนุโมทนาบุญกันนะคะ พระนอนองค์ใหญ่มากๆ อ่าเห็นไหมคะ อ่านี่เลย พระนอนองค์ใหญ่มากๆ สวยงามค่ะ สวยงาม <laughs> เออพินก็จะสแกนนะ สแกน สวยงามมากๆ ไปไปกราบหลวงพ่อโตกันจ้า อ่าตรงนี้นะคะ ก็ เป็นวิหารค่ะ เป็นวิหารหลวงพ่อโตนะคะ ท่านชอบ ประทัด ชอบ เอ่อ เวลามีคน ชอบมาบนนะคะ มีคนมาบน อ่า อันนี้ก็ จะมีจัดงานถวายในหลวงกันไป อ่า พิมจะพาทุกคนมานะคะ อ่า ตรงนี้เป็นวิหาร เดี๋ยวเราจะหยอดตู้ทำบุญกัน อ่า นะคะ เป็นวิหารท่านค่ะ นะ เช้าๆจะมีคนเอาผลไม้มาแก้บนกันมากมาย เป็นวิหารหลวงพ่อโตค่ะ ท่านศักดิ์สิทธิ์มากๆ เมื่อวานคงมีคนถูกหวยกันเยอะเลย อ่า <laughs> นะพินก็จะพาทุกคนมา ให้ชมบารมีท่านด้วยค่ะ นะ ชมบารมีหลวงพ่อโต แล้วก็ด้านนี้ก็เป็นน้ำอ่า เป็นน้ำที่ท่านเห็นกันนะคะ น่ามาเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ทำให้ น่าท่องเที่ยวด้วยนะคะ อบอุ่น จาก สิ่งที่เรามองไม่เห็น ในความเชื่อของศาสนาพุทธ มาจ้า มาจ้า มาเที่ยววัดหลวงพ่อโตวัดหลักสี่กันนะคะ